หยุดฟังคลิปนี้กันก่อนนะคะ ถ้าเราเป็นสะเก็ดเงินบนหนังศีรษะแล้วกำลังจะตัดสินใจใช้น้ำมันมะกอกในการชโลมหนังศีรษะนะคะ มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้กันก่อนนะ ข้อดีของการที่เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แต่ถ้าเราใช้ถูกวิธีนะหนึ่งเลยค่ะ น้ำมันมะกอกจะไปช่วยทำให้เกล็ดบนหนังศีรษะของเรานะคะ ชุ่มชื้นมากขึ้น 2 ค่ะ ช่วยทำให้หนังศีรษะของเราชุ่มชื้น และลดอาการคันได้บางครั้งแล้วก็หรือชั่วคราวเท่านั้นเองค่ะ 3 ค่ะ อาจจะทำให้เส้นผมของเรานะคะ ไม่แตกปลายและก็ชุ่มชื้นด้วย แต่การใช้น้ำมันมะกอกก็ต้องมีข้อควรระวังค่ะ เพราะว่า 1 เลยค่ะ ถ้าเราใช้ในปริมาณที่เยอะจนเกินไป หรือว่าใช้นานจนเกินไปนะคะ จะเกิดการสะสมทำให้รูขุมขนบนหนังศีรษะของเราค่ะ อุดตันได้ค่ะ แล้วบางคนนะคะใช้ไปแล้วอาจมีอาการแพ้น้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ อาจจะทำให้คันหรือลุกลามมากขึ้นกว่าที่เราเป็นอยู่นะคะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ บางคนอาจจะอักเสบและเป็นสิวเพิ่มเติมบนหนังศีรษะของเราก็ได้นะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ ไม่ใช่เป็นตัวที่รักษาต้นเหตุของสะเก็ดเงินนะคะ มีหน้าที่แค่บรรเทาอาการของเราเท่านั้นเองค่ะ แต่หากใครนะคะที่อยากให้นี่ให้คำแนะนำเป็นการส่วนตัว สามารถ inbox เข้ามาหานีในช่องแชทได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมให้ค่ะ